ผ้าทอกะเหรี่ยงนับเป็นภูมิปัญญาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะสะท้อนวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวเขาชนเผ่ากะเหรี่ยงที่มีความงดงามสะดุดตาของชาวกะเหรี่ยงโปหรือโพลซึ่งเป็นชนชาวกะเหรี่ยงอีกกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ภาคตะวันตกอาทิเพชรบุรี ราชบุรี ผู้หญิงชาวกะเหรี่ยงจะต้องเรียนรู้การทอผ้าจากบรรพบุรุษตั้งแต่วัยเด็กเพื่อใช้สำหรับเครื่องแต่งกายของตนเองและครอบครัวต่อไปในภายภาคหน้า สำหรับหญิงที่มีรอบเดือนหรือมีครอบครัวแล้วจะสวมใส่เสื้อสีดำหรือสีน้ำเงินเข้มที่เรียกว่าไส้โพล่งและผ้าซิ่นทอมือหรือหนื่อยโค้ยที่มีเทคนิคการทอหลากหลายซึ่งล้วนแต่ต้องใช้ความพิถีพิถันเป็นอย่างมากอาทิการทอมัดหมี่การทอยกจกและการปัก ผู้ชายชาวกะเหรี่ยงโปจะแต่งกายในลักษณะเดียวกันทั้งวัยเด็กและผู้ใหญ่กล่าวคือจะใส่เสื้อผ้าฝ้ายสีน้ำเงินแขนกระบอกยาวถึงข้อมือคอตั้งติดกระดุมเงินไม่มีการตกแต่งลวดลายสวมใส่กับโจงกระเบนที่โดดเด่นของชาวกะเหรี่ยงโปคือการใช้ผ้าโพกศีรษะขมวดปมเหนือหน้าผากคล้ายกับนอแรดชายโสดจะโพกผ้าที่มีสีแดงส่วนชายที่แต่งงานแล้วจะโพกผ้าสีขาวหรือดำหากมีงานบุญหรืองานรื่นเริงจะมีการใช้ผ้าหลายสีโพกเพื่อสร้างจุดสนใจ การทอผ้าของกะเหรี่ยงโปนี้จะมีลวดลายการทอและการปักผ้าที่แตกต่างออกไปจากกะเหรี่ยงกลุ่มอื่นแต่ยังคงเอกลักษณ์การทอผ้าแบบกี่เอวตามวิถีผ้าทอของชนชาวกะเหรี่ยงโดยจะใช้กี่เอวผูกปลายกลุ่มเส้นด้ายยืนไว้กับเสาอีกด้านหนึ่งผูกไว้กับเอวแล้วจึงทำการทอโดยผู้ทอจะนั่งกับพื้นเหยียดขาไปข้างหน้าทั้งสองข้างโดยนำเส้นยืนที่ประกอบกับแผ่นคาดหลังที่ทำมาจากหนังสัตว์หรือผ้าผืนหนาทนต่อแรงดึงเรียกว่ายะก่องเพยคาดไปด้านหลังเอวของผู้ทอพร้อมกับใช้เท้ายันแผ่นไม้ที่เรียกว่าคังย้ายซุ่งเพื่อควบคุมให้ด้านเส้นยืนตึงหรือหย่อนระหว่างการทอ การทอด้วยกี่เอวของกะเหรี่ยงโปจะใช้กระสวยเป็นไม้ท่อนกลมที่เรียกว่าลุงทุยในการสอดเส้นด้ายพุ่งและใช้ไม้กระทบแผ่นเล็กๆที่เรียกว่าเนยบะกระแทกเส้นด้ายพุ่งให้แน่นแทนการใช้ฟืม กะเหรี่ยงโปยังมีความเชื่อเรื่องวันขึ้นผ้าหรือวันเริ่มต้นการเตรียมเส้นยืนโดยมีข้อห้ามขึ้นผ้าในวันพระและวันที่หัวหน้าครอบครัวเข้าป่าล่าสัตว์เพราะจะทำให้มีเหตุร้ายกับคนในครอบครัว ผ้าซิ่นกะเหรี่ยงนิยมทอด้วยเส้นฝ้าย เป็นผ้าหน้าแคบที่ทอด้วยกี่เอว จึงต้องทอผ้าให้มีความยาวเป็นสองเท่าของเส้นรอบวงของผ้าซิ่นนั้นๆ เพื่อนำมาเย็บต่อกันตรงด้านขอบผ้าที่เป็นด้านยาวของผืนผ้า ผ้าซิ่นของกะเหรี่ยงโปจึงเป็นซิ่นแบบตะเข็บเดียว ผ้าซิ่นหรือหนุ่ยแบ่งออกเป็นสามส่วน คือ หัวซิ่นจะทอเป็นผ้าพื้นธรรมดา ตัวซิ่นจะทอมัดหมี่สลับกับการทอยกดอก และตีนซิ่นจะทอด้วยเทคนิคการจกลายสีสันสดใสหลากหลาย ที่ล้วนมาจากแรงบันดาลใจและความเชื่อต่างๆ ที่เกี่ยวพันกับวิถีชีวิต ผ้าซิ่นหนึ่งผืนจะประกอบด้วยการทอสามเทคนิคได้แก่ มัดหมี่ ผ้าซิ่นมัดหมี่ของชาวกะเหรี่ยงจะเป็นการใช้กรรมวิธีมัดหมี่เส้นยืน เรียกว่าหนุ่ยโค้ย ลวดลายมัดหมี่นั้นจะมีความเรียบง่ายไม่ซับซ้อน นิยมใช้เส้นด้ายสองสี คือ สีขาว คือสีของด้ายดิบ และสีเปียวละ หรือสีน้ำตาล เมื่อนำไปทอเป็นผืนจะได้ลายมัดหมี่ ลายที่นิยมได้แก่ ลายอาเฉซัว มีลักษณะลายแนวตั้ง และลายนางชะนีอ่อง ลักษณะลายรูปสี่เหลี่ยมต่อกันเป็นตาข่าย เทคนิคที่สอง คือการทอจกที่บริเวณตีนซิ่น โดยผู้ทอจะใช้นิ้วมือล้วง หรือควักเส้นด้ายพุ่ง ผูกมัดขัดกับเส้นด้ายยืน ชาวกะเหรี่ยงเรียกกระบวนการนี้ว่าการแกะดอก ถือเป็นส่วนของลวดลายที่งดงามตระการตาที่สุด โดยมีการออกแบบลวดลายหลากหลายที่แทบไม่ซ้ำกันในแต่ละผืน เช่น ลายเสือ อย่างลายเสือนอน ลายเสือยืน ลายเสือตั้งท้อง ลายแมงมุมน้ำ ลายขาไก่ ลายตาตุ๊กแก ลายที่ปั่นด้าย เป็นต้น เทคนิคที่สาม คือการทอเทคนิคยก ปรากฏเป็นลวดลายนูนบนผืนผ้า เรียกว่าลายอ่องทา ในส่วนนี้จะทอสลับลายกับลายมัดหมี่ โดยนิยมทอยกดอกเป็นลวดลายเล็กๆจำนวนห้าแถว โดยให้สีสันสดใสอย่างสีแดง สีขาว สีเหลือง และสีเขียว เป็นต้น ส่วนที่ชายผ้าซิ่นของชาวกะเหรี่ยงแบบดั้งเดิมจะนิยมประดับด้วยพู่สีสันสดใส อาทิ สีเหลือง สีแดง สีส้ม ในอดีตเป็นการแสดงถึงความร่ำรวยหรือฐานะของผู้สวมใส่ สำหรับเอกลักษณ์อีกประการหนึ่งของชาวกะเหรี่ยงโปที่แตกต่างจากกะเหรี่ยงกลุ่มอื่น คือการปักลวดลายนิยมปักบนเสื้อของผู้หญิงที่มีครอบครัวแล้ว เรียกลายเฉะหรือลายปัก เทคนิคการปักนั้นจะเป็นการปักแบบลูกโซ่และการปักลวดลายอื่นๆประกอบกัน ลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์คือลายดวงอาทิตย์หรือลายไส้โค้งสะหนึ่งในลวดลายที่สื่อความหมายถึงความเชื่อว่าหากสวมใส่เสื้อที่ปักลายนี้จะทำให้ชีวิตโชติช่วงสว่างไสวเหมือนดวงอาทิตย์ สีเส้นด้ายนิยมปักด้วยไหมสีเหลือง สีแดง สีขาว โดยครอบครัวชาวกะเหรี่ยงมีความเชื่อว่าหากให้ลูกสาวใส่เสื้อลายดวงอาทิตย์เวลานอนก่อนมีรอบเดือน สามวันสามคืน เพื่อให้พ่อแม่มีฐานะร่ำรวย ผ้าทอของชาวกะเหรี่ยงโปในแถบอำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรีในปัจจุบันยังคงสืบสานกระบวนการทอผ้าและการสร้างสรรค์ลวดลายแบบดั้งเดิม ผ่านกระบวนการจัดการวัฒนธรรม เกิดการถ่ายทอดความรู้อย่างต่อเนื่องเป็นรูปธรรมเพื่อส่งต่อให้กับชนรุ่นหลัง และนี่คือหนึ่งในมรดกภูมิปัญญาที่สะท้อนให้เห็นถึงความงามทางอารยธรรมของชาวกะเหรี่ยงโปผ่านเครื่องแต่งกายจากผืนผ้าแต่ละผืนที่พร้อมอวดโฉมต่อสายตาคนรุ่นหลังได้ต่อไปตราบนานเท่านาน